เสรีไทยยางยนต์อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้ ทางร้านจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ผลิตภัณฑ์ของ SK6 ค่ะคุณลูกค้า น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้100%และน้ำยาล้างห้องเครื่องหรือคลีนเซอร์นะคะคุณลูกค้า ผลิตภัณฑ์ฟลัชชิ่งห้องเครื่องนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้สังเคราะห์แท้100%จากบริษัทซิกค่ะ ใช้แล้วเครื่องเงียบเครื่องยนต์สะอาดนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ชุดละ 2,200 บาทเท่านั้นนะคะช่วงนี้ เราจัดตั้งแต่กึ่งสังเคราะห์ถึงสังเคราะห์แท้100%นะคะคุณลูกค้า สนใจติดต่อสอบถาม 0743936676 นะคะคุณลูกค้า เสรีไทยยางยนต์อำเภอระโนดตรงข้ามปั๊มบางจากเลยนะคะคุณลูกค้า ผลิตภัณฑ์ดีๆ สินค้าดีๆ เรามีมาจัดโปรให้คุณลูกค้าเรื่อยๆนะคะคุณลูกค้า ราคาคุ้มราคาประหยัดสินค้าดีคุณภาพเยี่ยมต้องเสรีไทยยางยนต์อำเภอระโนดค่ะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะคุณลูกค้า